สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วิชานี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องอ่านเพื่อพัฒนาตน โดยครูสุวดีนาสวัสดิ์นักเรียนคะ ทุกวันนี้นักเรียนได้อ่านเรื่องราวจากสื่อต่างๆอยู่เสมอ ได้สังเกตบ้างไหมคะว่า เราได้อ่านจากสื่อประเภทใดบ้าง เคยอ่านหนังสือพิมพ์ไหมคะ ที่นำเสนอเรื่องราวข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน เคยอ่านนิตยสารและวารสารไหมคะที่นำเสนอเรื่องราวเช่นเดียวกัน แต่ว่าออกในลักษณะของรายปักษ์หรือว่ารายเดือน มีทั้งเพื่อความเพลิดเพลิน หรือว่าวารสารทางด้านวิชาการ หรือว่าเคยอ่านหนังสืออ่านเล่นไหมคะ เคยอ่านเอกสารประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ แล้วก็เคยอ่านป้ายประกาศนะคะที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งทางเว็บไซต์ ในการอ่านแต่ละครั้งนะคะ นักเรียนเคยถามตัวเองหรือไม่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการอ่านหรือไม่ แล้วสิ่งที่เราอ่านนั้นเราจะอ่านเพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างไร และในด้านใดบ้าง สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ การอ่านเพื่อพัฒนาตน ครูอยากให้นักเรียนตั้งเป้าหมายในการอ่านอยู่ 3 เรื่อง นั่นก็คือ 1. อ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านความรู้ อ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านของอารมณ์ และอ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านของคุณธรรม ประการที่1นะคะเราจะมาดูกันว่าอ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อที่จะพัฒนาตนในด้านความรู้ คนที่รู้รอบ รู้กว้าง แล้วก็รู้เฉพาะเรื่อง มักจะเป็นผู้ที่สดับตรับฟัง แล้วก็อ่านเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอ เราอาจจะหาความรู้ได้จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ หรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในด้านความรู้นั้น เราอาจจะหาความรู้จาก
เหตุการณ์สำคัญในชีวิตประจำวัน เราอ่านได้จากหนังสือพิมพ์ หรือเว็บไซต์ ซึ่งจะรายงานข่าวหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านการเมือง การต่างประเทศ เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี
ถ้านักเรียนสังเกตหนังสือพิมพ์นะคะ ข่าวในหนังสือพิมพ์จะแบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือส่วนแรกพาดหัวข่าวที่มีลักษณะเป็นตัวอักษรหนาใหญ่ มองเห็นสะดุดตาในครั้งแรกนะคะ และส่วนที่2ถ้านักเรียนมองลงมาด้านล่าง จะมีลักษณะเป็นตัวข่าวประกอบด้วยวรรคนำนะคะ แล้วก็ระบุไว้ด้านล่างว่าให้ติดตามอ่านต่อในหน้าใด ซึ่งถ้าเราตามไปอ่านในหน้านั้น เราก็จะพบกับเนื้อข่าวที่เป็นรายละเอียด ข่าวในหนังสือพิมพ์นะคะ จะเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน หรือว่าอาจจะเป็นข่าวที่ต้องนำเสนอเหตุการณ์ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันก็ได้ ถ้าเหตุการณ์นั้นมีความสำคัญ อย่างเช่น เหตุการณ์ในช่วงของพระราชกำหนดฉุกเฉิน หรือว่าเหตุการณ์สงครามเป็นต้นนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านข่าวนั้น ปกติแล้วเราก็มักจะอ่านอย่างผ่านๆ หรือว่าอ่านแค่เพียงพาดหัวข่าว แล้วก็เลือกเอาเฉพาะหัวข้อที่เราสนใจเท่านั้น แล้วจึงค่อยเข้าไปอ่านเนื้อข่าวโดยละเอียด ข่าวที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์ อาจจะไม่ใช่การรายงานเหตุการณ์ตามข้อเท็จจริงเสมอไป เพราะว่าบางครั้งผู้เสนอข่าวอาจจะใช้ถ้อยคำหรือว่าเพิ่มเติมข้อความบางอย่างเพื่อให้ออกรสขึ้น ตามแนวนิยมของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น ดังนั้นตรงนี้นักเรียนต้องระวังไว้ว่า เวลาที่เราอ่านหนังสือพิมพ์ควรจะต้องอ่านโดยพิจารณาก่อนที่จะปลงใจเชื่อโดยสนิทใจนะคะ นักเรียนควรจะต้องคิดพิจารณาเมื่ออ่านหนังสือพิมพ์ดังต่อไปนี้ 1. ลองเปรียบเทียบข่าวเรื่องเดียวกันนั้นในหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆ หรือว่าสื่ออื่นๆที่นำเสนอข่าวเดียวกัน 2. ลองสอบถามจากเพื่อนหรือว่าญาติผู้ใหญ่ดูเกี่ยวกับเนื้อหาของข่าวนั้น 3. ลองฟังความเห็นจากหลายๆฝ่ายคนที่วิเคราะห์คนที่สนทนาเกี่ยวกับข่าวนั้น และ 4 คือใช้ดุลพินิจของตน นั่นก็คือใช้ปัญญาคิดใคร่ครวญตริตรองดูว่าข่าวที่เราอ่านนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ นักเรียนลองอ่านบทอ่านที่ครูนำมาให้ต่อไปนี้นะคะ แล้วลองพิจารณาดูว่าบทอ่านนี้มีสาระสำคัญว่าอย่างไร นักเรียนได้รับความรู้อย่างไรบ้าง ใช้เวลาอ่านสักครู่ค่ะ จากข่าวเรื่องคพแนะ วิธีจัดการหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วในสถานการณ์โควิด -19 นักเรียนได้รับความรู้เรื่องใดบ้างคะ ลองมาพิจารณาพร้อมกันนะคะ นี่เป็นตัวอย่างความรู้ที่นักเรียนอ่านได้จากข่าวเมื่อครู่นี้ ข้อที่ 1 นักเรียนได้ทราบแนวปฏิบัติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการกำจัดหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นั่นก็คือกรมควบคุมมลพิษดังนั้นถ้าเราใช้ดุลพินิจของตัวเองพิจารณาแล้วก็จะพบว่าข่าวนี้น่าเชื่อถือ ข้อที่ 2 ความรู้ที่ได้นั้นก็คือการจัดการหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธีเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งทุกคนพึงปฏิบัติจะเห็นได้ว่าในข่าวนี้แนะนำวิธีการกำจัดทั้งในระดับของภาคประชาชนนั่นก็คือแต่ละคนจัดการขยะของตัวเองและในระดับของผู้ประกอบการหน่วยงานต่างๆนะคะนั่นแปลว่าทุกระดับในสังคมควรจะต้องร่วมกันรับผิดชอบและความรู้ประการที่ 3 ที่นักเรียนได้รับนั่นก็คือเราควรจะแยกขยะประเภทต่างๆให้ถูกวิธีเพื่อที่จะนำไปกำจัดได้สะดวก นี่คือตัวอย่างความรู้ซึ่งนักเรียนอาจจะสามารถสกัดความรู้สามารถที่จะได้รับความรู้เรื่องอื่นๆได้อีกแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะใช้ดุลพินิจพิจารณาอย่างไรนะคะ ประเด็นต่อไปนะคะความรู้ด้านสุขภาพอนามัยเรื่องนี้นักเรียนสามารถหาอ่านได้จากวารสารนิตยสารหนังสือพิมพ์หนังสือเล่มหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆมากมาย ที่ครูนำมาให้ดูนี้นะคะเป็นตัวอย่างนิตยสารออนไลน์ @rama นะคะของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะซึ่งนักเรียนสามารถสแกน QR code แล้วก็ตามเข้าไปอ่านได้นะคะ ตัวอย่างที่นักเรียนพบก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นตัวอย่างบทความในนิตยสารวาไรตี้เพื่อสุขภาพ @rama ก็จะมีการใช้สีสันที่สวยงามแล้วก็ให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยด้วย สำหรับตัวอย่างนี้นะคะเป็นบทความเรื่องเบาหวานเรื่องไม่เบาที่เด็กและวัยรุ่นควรใส่ใจบทความนี้เป็นบทความที่เผยแพร่ในเว็บไซต์อีกแห่งหนึ่งนะคะผู้เขียนคือผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงไพรัญญานาควัชระภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะนำมาจากเว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะซึ่ง ครูอยากจะให้นักเรียนนั้นได้พิจารณาชื่อเรื่องแล้วก็หัวข้อย่อยในบทความอันนี้จะขอนำแค่หัวข้อย่อยมาให้ดูนะคะเนื่องจากว่าบทความนั้นมีความยาวมากแต่เราดูหัวข้อย่อยเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะพิจารณาเบื้องต้นว่าบทความนั้นกล่าวถึงเรื่องใด เวลาอ่านนะคะลองอ่านชื่อเรื่องแล้วก็อ่านหัวข้อย่อย สำหรับบทความนี้นะคะเบาหวานเรื่องไม่เบาที่เด็กและวัยรุ่นควรใส่ใจมีหัวข้อย่อยปรากฏอยู่ดังนี้หัวข้อที่ 1เคยไหมกินจุแต่กลับผอมลงปวดปัสสาวะบ่อยกระหายน้ำบ่อยและมีภาวะขาดน้ำ หัวข้อที่2นะคะที่ทำเป็นตัวหนานั่นก็คือรู้ไหมเบาหวานไม่ได้เป็นโรคที่เกิดกับผู้ใหญ่เท่านั้นเด็กและวัยรุ่นก็เป็นเบาหวานได้ หัวข้อที่3คือชนิดของเบาหวานในเด็กและวัยรุ่น หัวข้อที่4คือการป้องกันเบาหวานและหัวข้อที่5คือวิธีการตรวจหาเบาหวาน นักเรียนสามารถอ่านบทความฉบับสมบูรณ์ได้ด้วยการสแกน QR Code นี้นะคะ ถ้านักเรียนพิจารณาหัวข้อย่อยทั้งหมดแล้วนักเรียนเห็นว่าตัวเองจะได้รับความรู้เรื่องใดบ้างคะ ถ้าดูจากชื่อเรื่องเราก็จะเข้าใจได้ทันทีว่าผู้เขียนมีจุดประสงค์ที่จะสื่อสารกับผู้อ่านที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะ ซึ่งก็เป็นวัยเดียวกันกับนักเรียนนะคะ และบทความเรื่องนี้เป็นบทความที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โรคเบาหวานในเด็กและวัยรุ่น ผู้เขียนบทความนั้นเป็นแพทย์นะคะ จึงให้ความรู้ได้ถูกต้องตามหลักวิชา ผู้อ่านอย่างเราก็สามารถจะเชื่อถือได้สนิทใจ นี่เป็นตัวอย่างการอ่านเพื่อรับความรู้ในด้านสุขภาพอนามัยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นการอ่านเพื่อรับความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นที่วิตกห่วงใยของบุคคลทั่วไป มีสื่อหลายประเภทที่นำเสนอความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร หนังสือ หรือว่าเว็บไซต์ ตัวอย่างที่ครูนำมานะคะ เป็นบทความในวารสารออนไลน์ ฟ้าสวยน้ำใส ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ หรือว่าตัวอย่างนี้นะคะ จากกรมควบคุมมลพิษ เป็นข้อมูลที่เผยแพร่เกี่ยวกับความรู้เรื่องฝุ่นพิษนะคะ PM 2.5 และ PM 10 นักเรียนคะ การที่เราอ่านเพื่อรับความรู้นั้น คนที่หมั่นอ่านศึกษาหาความรู้ สิ่งที่จะได้รับแน่นอนก็ต้องได้รับความรู้นะคะ และความรู้นั่นเองเราก็จะได้พัฒนาตนให้เป็นผู้มีสติปัญญาที่กว้างขวางขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และก็ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข นี่คือประโยชน์ของการอ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านความรู้นะคะ ประเด็นต่อไปนะคะ ประเด็นที่2ที่จะพูดนั่นก็คือการอ่านนะคะ อ่านอะไรและอ่านอย่างไร เพื่อที่จะพัฒนาตนเองในด้านของอารมณ์ ถามว่าการพัฒนาตนในด้านอารมณ์นั้นคืออะไร การพัฒนาตนในด้านอารมณ์นั้นก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงความรู้สึกจากความหยาบกระด้าง ให้ประณีตให้สุขุมขึ้นนะคะ ทำให้เราสามารถจะควบคุมอารมณ์รุนแรงได้ แล้วก็มีความรู้สึกไวต่อสิ่งที่มากระทบ ทั้งในด้านที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจ ปกติแล้วนักเรียนเวลาอ่านอะไรก็ตาม เราอาจจะไม่ได้สังเกตว่า เอ๊ะ เราอ่านสิ่งนี้ไปแล้วช่วยพัฒนาอารมณ์เราให้ประณีตขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ถ้านักเรียนลองสังเกตดูดีๆ เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าต้องการพักผ่อน เราจะอ่านหนังสือประเภทไหนคะ เมื่อเราต้องการผ่อนคลายความเคร่งเครียด จากการงานประจำวันต่างๆ เราก็จะเลือกอ่านหนังสือที่ให้ความเพลิดเพลินนะคะ อย่างเช่น นวนิยาย เรื่องสั้น นิทาน คำกลอน หรือว่าบทกวีต่างๆ ครูอยากให้นักเรียนลองพิจารณางานประพันธ์ต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันคิดว่าเรื่องนี้นั้นพัฒนาอารมณ์ของเราได้อย่างไร เรื่องนี้นะคะมาจากเรื่องกามนิตนะคะ เป็นกามนิตฉบับสมบูรณ์ของเสถียรโกเศศและนาคประทีปค่ะ ณพื้นชานตลิ่งอันลาดเอนขึ้นไปเป็นลานหญ้าผืนใหญ่ราบรื่น
ขจีเขียว
ระดะดาษด้วยไม้ดอกบ้างกอบ้างชลูดเรียวสารพัดพันธุ์ชูช่อบุพชาติเป็นขั้นขั้นสลับสีสดชดช้อยอรชรเสมือนรัตนกรกองแก้วมณีบรรดาสีหลากประหลาดในมนุษย์โลกทั้งใหญ่น้อยและมาลอยขึ้นไปรวมสลอนณลานนั้นแลสล่างแต่ทว่าความเข้มแข็งกระด้างแห่งดอกไม้ดุจลักษณะที่มนุษย์รู้อยู่เดิมทีมาเป็นของอ่อนละมุนแม้นสำลีนุ่มนิ่มน่าสัมผัสส่งกลิ่นอบอวลหวานหอมจัดยิ่งกว่าความหอมแห่งน้ำหอมวิเศษที่บรรจุไว้ในภาชนะแก้วเจียระไนและส่งความหอมตามธรรมชาติดอกไม้อันสดชื่นบริบูรณ์ทุกประการ นักเรียนได้เห็นภาพอะไรจากงานประพันธ์บทนี้คะ หรือว่าอีกบทหนึ่งค่ะ บทนี้นะคะเป็นบทร้อยกรองนะคะจากเรื่องอิลาราชคำฉันนะคะของพระยาศรีสุนทรโวหารผันสาลักษ์ค่ะ ภาคพื้นพนารันจราแสนสรานรมเนินราบสลับสมพิสเพลินเจริญใจโขดเขินสิขอนเขาณลำเนาพนาไลสูงลิ่วละลานในยนะพ้นประมาณหมาย ยอดมัวสลัวเมฆรุจิเรคเรียงรายเลื่อมเลื่อมศิลาลายก็สลับระยับสี ขาบแสงประพัดสอนนิลก้อนตระการดีขาวแม้นมณีมีรัตรุ้งรำไพพัน ถ้านักเรียนค่อยๆอ่านแล้วก็ลองหาความหมายของคำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจนะคะนักเรียนจะเห็นว่าบทประพันธ์ทั้งสองบทนี้นั้นนำเสนอภาพอันงดงามของธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นภูเขานะคะพื้นหญ้านะคะที่สวยงามซึ่งภาพเหล่านี้อยู่ในจินตนาการของกวีและกวีก็ได้ใช้ถ้อยคำเรียงร้อยถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นนะคะทำให้เราเกิดอารมณ์ร่วมไปด้วยโดยใช้เสียงของคำใช้สัมผัสนะคะที่ทำให้เกิดความไพเราะเราก็ย่อมจะเกิดความรู้สึกเบิกบานเพลิดเพลินใจจากการอ่านงานเขียนชนิดนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็บทประพันธ์ต่อไปนี้นะคะครูอยากจะให้นักเรียนลองนำกระดาษแล้วก็ดินสอขึ้นมาแล้วก็ลองมาอ่านพร้อมกันแล้วก็จินตนาการพร้อมกับวาดภาพลงในกระดาษด้วยว่าบทประพันธ์นี้ให้ภาพใดแก่นักเรียนค่ะ บทประพันธ์นี้นะคะจากเรื่องกนกนครของนมสนะคะแต่งเป็นกลอน6มีอยู่ว่าเห็นนางนวลสีมีโฉมดังโสมส่องล่าราศีเนาเรือเหนือสรัตปัทมีตรณีจันนวลชวนชม พายเงินงามเงาเพลาพรายนวลฉายยึดด้ามงามสม เรือน้อยลอยน้ำขำคม บัวฉมชูล้อมห้อมเรือ งามน้ำงามนางกลางชน งามกุมุตอุตบลล้นเหลือสโรจนงรามงามเจือ งามเรือลอยน้ำอำไพ นักเรียนเห็นภาพตัวละครใดและฉากใดจากบทประพันธ์นี้คะ บทประพันธ์ข้างต้นนี้นะคะเป็นบทพรรณนาถึงนางงามก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในภูมิภาพที่งดงามนั่นก็คือกำลังพายเรืออยู่ใช่ไหมคะอยู่กลางลำน้ำนะคะแล้วก็รอบๆนั้นก็มีกุมุตอุตบลนั่นก็คือดอกบัวนั่นเองนะคะซึ่งถ้านักเรียนลองจินตนาการลองดูกระดาษในที่ตัวเองวาดนะคะว่าตัวเองวาดออกมาได้ภาพอะไรได้ภาพเช่นเดียวกันนี้หรือเปล่าอาจจะมีคำศัพท์ยากบ้างนักเรียนลองกลับไปทบทวนแล้วก็หาความหมายเพื่อที่จะได้รับทราบความหมายของคำศัพท์นั้นแล้วก็เพิ่มพูนคลังคำศัพท์ในตัวเราให้มากขึ้นนะคะอย่างภาพนี้นักเรียนก็จะสามารถได้จินตภาพนะคะตามถ้อยคำที่กวีนั้นพรรณนามาซึ่งก็ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความละเอียดประณีตขึ้น ประเด็นที่3นะคะอ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อพัฒนาตนในด้านของคุณธรรมค่ะคุณธรรมนั้นเป็นเครื่องกำกับจิตใจของมนุษย์ให้ประพฤติปฏิบัติในด้านดีงามและเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นแตกต่างจากสัตว์ทำให้มนุษย์อยู่รวมกันได้เป็นชุมชนใหญ่ มนุษยชาติจะเจริญขึ้นมาเป็นอารยชนไม่ได้เลยถ้าปราศจากคุณธรรมนะคะ ถามว่าคุณธรรมนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างคุณธรรมนั้นประกอบขึ้นด้วยความรู้ความคิดแล้วก็อารมณ์นะคะซึ่งช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้ประณีตยิ่งขึ้นทำให้เกิดวิจารณญาณหรือว่าสติปัญญามีดุลพินิจที่จะคิดใคร่ครวญไตร่ตรองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะคะแล้วก็ตัดสินได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควร งานเขียนที่จะช่วยพัฒนาด้านคุณธรรมให้แก่ผู้อ่านก็อย่างเช่นงานเขียนเกี่ยวกับธรรมะศิลปะคตินิยมหรือว่าสุภาษิต ครูมีตัวอย่างของงานเขียนที่นำเสนอนะคะแง่คิดในด้านของคุณธรรมนะคะนักเรียนลองพิจารณาดูว่าเรื่องนี้มีสาระสำคัญว่าอย่างไรแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนหรือไม่อย่างไรค่ะใช้เวลาอ่านสักครู่ค่ะ นักเรียนอ่านจบแล้วได้รับความรู้เรื่องใดบ้างคะ ลองมาดูพร้อมๆกันค่ะ บทความนี้มีสารซึ่งให้ความจรรโลงใจแก่ผู้อ่านโดยตรงนะคะ ช่วยยกระดับจิตใจของผู้อ่านให้สูงขึ้นประณีตขึ้น แล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกโปร่งใจนะคะอันเป็นการพัฒนาในด้านอารมณ์ จะเห็นได้ว่าข้อความเมื่อครู่นี้ที่ครูทำตัวอักษรสีแดง นี่คือประเด็นสำคัญนั่นก็คือใจของใครใครก็ต้องดูเอาเอง นั่นแปลว่าตัวเราเองจะต้องหมั่นสังเกตใจของเราอยู่เสมอ เมื่อเราได้ข้อคิดแบบนี้นะคะ แล้วเรานำไปปฏิบัติ ใจของเรานั้นก็จะสูงขึ้นนะคะ สามารถตัดสินได้ว่าอ๋อเราทำสิ่งนี้เพราะอะไรดีหรือไม่ดีควรหรือไม่ควร นั่นก็คือการพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมนั่นเองค่ะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนั่นก็คือการอ่านงานเขียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามนั้นก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อ่านอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มขึ้น หรือว่าช่วยพัฒนาอารมณ์ของเราให้ประณีตขึ้น หรือว่าช่วยกระตุ้นจิตใจของเราให้สูงขึ้น ดังนั้นถ้าหากนักเรียนมีเวลาว่าง ควรจะใช้เวลาว่างด้วยการอ่านให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกวันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องอ่านเพื่อพัฒนาตนไปแล้วนะคะ ครูมีกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ 3 กิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อลองฝึกค่ะ กิจกรรมที่ 1 นั้นก็คือ ลองอ่านสารคดีสั้นๆ ในหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร หรือเว็บไซต์ จดชื่อผู้แต่ง ชื่อสิ่งพิมพ์ หรือเว็บไซต์ วันเดือนปี ชื่อคอลัมน์ สรุปสั้นๆนะคะว่าสารคดีนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร และน่าสนใจอย่างไร กิจกรรมที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนลองไปคัดลอกข้อเขียนที่เห็นว่าช่วยพัฒนาอารมณ์ของผู้อ่านได้อย่างดี บอกที่มาของข้อเขียนนั้น และแสดงความเห็นของนักเรียนไว้ด้วยว่า ข้อเขียนนั้นช่วยพัฒนาอารมณ์อย่างไร และกิจกรรมที่ 3 นะคะ นักเรียนลองอ่านข้อเขียนหรือบทความสั้นๆ ที่นักเรียนคิดว่าช่วยพัฒนาคุณธรรมให้แก่บุคคลและสังคม เขียนแสดงความคิดเห็นว่าข้อเขียนหรือว่าบทความที่อ่านนั้นเป็นประโยชน์แก่ใคร เพราะเหตุใด นักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน